วันนี้ขอให้ปังปังปังแฟนรายการปังปัง
นะคือเจ้าพ่อโกตวยเจ้าแม่โหตี
อันนี้ไงที่
นำหัวกะโหลกของเสือบี้เนี่ยมาปั้นหุ่นไว้ที่นี่
อันนี้กะโหลกจริง
ใช่
ใช่
บางหุ่นก็จะมีการฝังไว้ข้างหลังหุ่นบางหุ่นก็จะผสมปูนไปเลย
สามเลยเนาะ
สามเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทยานหุ่นปั้น
ปั้นอาจารย์ส่วน
อาจารย์ซ่วนสมัยก่อนนั้น
ครับผม
นานมาก
อ่ะ
ประมาณเกือบ10 ปีอ่ะผมเคยมาถ่ายทำเรื่องจริงผ่านจอที่นี่
โอ้ อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่ใช่คำว่าอุทยานเนาะ
อ่ะตอนนั้นเป็นอะไร
ยังเป็นสำนักสงฆ์
แล้วตอนนั้นน้ามาทายเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ก็เกี่ยวกับความลี้ลับ
เอาความลี้ลับ
จะมีรูป
หุ่นปั้น
หุ่นปั้นรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เยอะแยะมากมายหลายอย่างอะ
หลายอย่าง
และตอนนี้นะผมแนะนำท่านผู้ชมเลยถ้าจะมานะมีที่ขอพรเรื่องโชคลาภ
ครับ อืม
ติดอันดับเลยครับตอนนี้
ใช่แต่จะมีอะไรบ้างตามพวกเราเข้าไปข้างในกัน
ไปดู
ไป
ความเป็นมาของที่นี่เป็นมายังไงพอจะเล่าให้ฟังได้สักหน่อยไหมครับ
อุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ซ่วนเดิม เป็นที่ของปู่อาจารย์ซ่วนท่านเดิมอาจารย์ซ่วนเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดท่าลาดใต้ท่านก็ไปเรียนวิชามาจากที่ต่างๆแล้วก็มาปั้นหุ่นไว้ที่วัดท่าลาดใต้ท่านก็อยู่ที่วัดท่าลาดใต้ประมาณ10
ครับ
ปีตอนหลังนี้ก็หุ่นที่วัดก็เยอะขึ้นแล้วก็ แขกมาหาท่านมากขึ้นท่านก็ไม่สะดวกกับการที่รับแขกที่วัดท่านก็เลยมาสร้างอุทยานหุ่นปั้นตรงนี้เรียกว่าสำนักสงฆ์อาจารย์ซ่วนท่านมาสร้างตรงนี้ประมาณพ.ศ. 2520 ถึง 2536 เหตุที่ท่านปั้นหุ่นไว้เยอะที่เนี่ยเพราะว่าท่านจะทำพิธีเสริมดวงเสริมชะตาการค้าการขายยศถาบรรดาศักดิ์ท่านก็เลยปั้นหุ่นขึ้นมาเป็นศาสตร์ที่ท่านเรียนมา
อ๋อครับ
ท่านจะต้องมีปั้นหุ่นขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีเอาดวงของคนนั้นใส่ไปเอา อัฐิของ วิญญาณคนที่ตายแล้วที่วิญญาณเฮี้ยนๆใส่เข้าไปในหุ่นเพิ่มความขลังให้ในพิธีที่ท่านทำพิธีอยู่ตรงนี้ประมาณ16 ปีท่านก็มรณภาพแล้วก็หลังจากนั้นก็มีพระมาอยู่ที่นี่ประมาณ4 ปี ตั้งแต่ 2536 ถึง 2540 แล้วก็พระที่อยู่ตรงนี้ก็มรณภาพกันไปหมด 3-4 รูปแล้วก็ปล่อยร้างมาจนถึงปี 2559 พอดีก็มี คุณอัตพงศ์บุญสร้าง
อืม
เขามาเปิดพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
โพสต์ในโซเชียลไปก็เลยเป็นที่รู้จักของ คนทั่วไปจนถึงปัจจุบันนี้
แล้วมีญาติโยมมาเยอะไหมครับ
ช่วงที่เปิดใหม่ๆนะช่วงนั้นจะมีญาติโยมมาเยอะมากรายการทีวีต่างๆก็มาถ่ายทำกันทุกรายการ
แล้วส่วนมากญาติโยมที่มานี่ มาขอพรยังไงครับ
ก็มีรูปปั้นของเสือบี้
อ๋อเซอร์บี้
ใช่เสือบี้เนี่ยเป็นเสือรุ่นเดียวกับเสือดำเสือใบเสือเมสวนรุ่นเดียวกับขุนพันธลักษณ์ราชเดชช่วงนั้นทางการเขาสั่งปราบเสือ
ครับ
เสือบี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดน
ครับ โดนปราบเหมือนกันอ๋อ
ทางการโดนปราบ แล้วก็อาจารย์ส้วนท่านก็เลย นำหัวกะโหลกของเสือบี้เนี่ยมาปั้นหุ่นไว้ที่นี่คนก็มาขอเรื่องขอให้ธุรกิจราบรื่นขอให้ได้งาน
ครับ
ตามทวงหนี้แล้วก็ตามของหาย
ครับ
คนประสบความสำเร็จก็มาแก้บนกัน
อ๋อ
แล้วก็มีหุ่นปั้นของเจ้าพ่อโคตรตัวเจ้าแม่โหตี ที่อาจารย์ส้วนท่านจะนับถือมากสมัยก่อนที่คนมาทำพิธีต่างๆเนี่ยมาถึงก็ท่านก็จะให้ไปไหว้คนก็จะมาขอเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานให้ได้ สูงๆขึ้นไปแล้วก็มีหุ่นปั้นของกุมารแดงเป็นเด็กที่เกิดอยู่ที่นี่แล้วก็จมน้ำเสียชีวิต วิญญาณเฮี้ยนสมัยก่อน
ครับ
อาจารย์ส้วนก็เลยนำอัฐิมาปั้นเป็นหุ่นกุมารแดงอย่างกุมารแดงเนี่ยคนก็มาขอเรื่องโชคลาภ
อืม
แล้วก็ปลัดขิกเพชรพยาธรคนที่การค้าการขายเนี่ยจะมา
ครับ
นิยมมาขอปลัดขิกของอาจารย์ส้วนอาจารย์ส้วนท่านจะดังเรื่องปลัดขิก สมัยก่อนเนี่ยให้คนไปประกวดนางงามก็ได้นางงามปี
อ๋อ
2531 คนมาหาอาจารย์ส้วนก็เลยต้องมีปลัดขิก ปลัดขิกเป็นหนึ่งใน วัตถุมงคลของท่านที่ดัง
และที่เห็นนี่ที่หุ่นปั้นนี่คืออาจารย์ส้วนปั้นทั้งหมดเลย
ใช่ท่านจะปั้นไว้ ช่วงที่ปล่อยล้างก็มีส่วนหนึ่งมีคนมาเอาไป
คือยังไงหายหรือว่ามาขโมยหรือลักหรือ
คือมาขโมยมั่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาขอไปมั่งปัจจุบันนี้ก็เหลือเนี่ยประมาณ266หุ่นปั้น
ครับมีหุ่นอันไหนที่แบบเด่นๆแบบมีญาติโยมคอยมาไหว้กราบไหว้พูดง่ายว่าติดอันดับหนึ่งเลยละกันอ่ะ
อ๋อก็มีเนี่ยมีเสือบี้เนี่ยแหละ
เสือบี้
เสือบี้เนี่ยคนจะมาไหว้มาขอแล้วก็มาแก้บนกันทุกวันแล้วก็เฉพาะโคตัวเจ้าแม่โหตี กุมารแดงแล้วก็ลุงแซมแล้วก็ ปาลัดขิกเพชรพยาธรขอกันทุกวันแล้วก็มาแก้บนกันทุกวัน
ลุงแซมนี่คือใครครับ
ลุงแซมเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็น เหมือนกับ ผู้มีอิทธิพลอยู่ในละแวกนี้
อ๋อ
คือเหมือนกับเป็น คนที่ในละแวกนี้เคารพยำเกรง
ครับ
คือคนใครจะมีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรต่ออะไรเนี่ย คือมาหาลุงแซมให้ ลุงแซมเคลียร์ก็ทุกอย่างจบ คนก็เลยนิยมมาไหว้เรื่องให้ขอให้ มีอำนาจมีบารมีคนพูดอะไรให้มีคนเชื่อถือ
อ๋อ
มีคนยำเกรงอะไรเงี้ยลุงแซมเนี่ย
มีคนยำเกรง
ใช่เลยพอเสียชีวิตไปอาจารย์ส้วนท่านก็เลยนำ
ใช่
อัฐิมาปั้นแล้วก็
อยู่ที่นี่
ปั้นรูปปั้นนะแล้วก็อยู่มาจนทุกวันนี้ที่คนมาขอกันนะ
ครับผม
นี่
อืม
เสือบี้
เซอร์บี้
โอ้โหโด่งดังสมัยก่อนนี้
ใช่
เป็นเสือ
ก็คือเอากะโหลกจริงๆอะมาปั้น
ปั้นเป็นหุ่น
นะ
จริงๆนะครับกะโหลกจริงพระอาจารย์บอกแล้ว
อย่างที่เราเห็นนี่แหละ อืม
ทีนี้เสือบี้เนี่ย
ครับผม
ชอบสูบบุหรี่
อ่า
แล้วก็ชอบ
พวกของดองของเปรี้ยว
ของดอง ของเปรี้ยวเอามาทำอะไร
เอามาแก้มแอลกอฮอล์
เอาเหรอ
สมัยก่อนชอบดื่มแอลกอฮอล์ไงนี่กับแก้มคู่กัน
อ๋อ นี่นะครับ ถ้ามาหาเสือบี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเห็นบุหรี่แล้ว
อืม
ถ้าเราจะให้เสือบี้เนี่ยต้องเอาของเก่าออกก่อน
ใช่ใช่
และเราก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็จุดให้เสือบี้ด้วย
ถูกต้อง ครับผม
เรา
อ่ะมาถึงที่แล้วก็สักหน่อย
ให้เลย ลองสักหน่อยเดี๋ยวให้เสือบี้หน่อย
เออ ให้เซอร์บี้แต่อย่าลืมเอาอันเก่าออกก่อนนะ
อันนี้นะครับเราต้องเอา อันเก่าออกก่อน
เอาอันเก่าออกก่อน
เสือบี้เอาของเก่าออกก่อนนะครับในเมื่อเราเอาของเก่าออกแล้วเราก็เอาของใหม่เข้า
ครับ นี่
ของใหม่หนึ่งมวน
เอาของใหม่มาเส้น
ก็จุดให้ วันนี้ขอให้ปังปังปังแฟนรายการปังปัง อ่ะเราเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไป
ครับ หาคุณบอล
หาคุณบอลกันให้พาไปดูจุดต่างๆว่ามีอะไรบ้าง
ใช่เป็นแบบว่ารูปปั้นยอดนิยมที่เข้ามาสักการะกัน
อย่าลืมนะครับ
อ๋อเกือบลืมเกือบลืมใช่ไปครับ
เอาผลิต ไปทิ้งด้วยครับ สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เนี่ยพระอาจารย์แนะนำมาบอกว่าเดี๋ยวให้พี่บอลเนี่ย
นี่ ใช่
เดินพาชมไป
พาชมรูปปั้นต่าง
รูปปั้นทั้งหลายใช่ไหม
ครับได้ครับ
เดี๋ยวต้องรบกวนพี่บอลหน่อยนะครับ
ยินดีครับ
ๆครับ
ที่อุทยานหุ่นเนี่ยนะฮะก็จะมีหุ่นที่พระอาจารย์ส้วนท่านปั้นเอาไว้แต่ว่าสาเหตุปั้นเนี่ยก็คือว่าคนเนี่ยเขามาหาอาจารย์ส้วนแล้วอาจารย์ส้วนท่าน
ครับ
มีสมาธิดูว่าใครเนี่ยมีกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยการปั้นหุ่นพวกนี้เหมือนเป็นการเอาสิ่งที่ไม่ดีของตัวคนเนี่ยเอาไว้ในหุ่นนะครับ
ครับ
อืม
จะมีหุ่นจริงๆจะมีประมาณ2ลักษณะคือหนึ่งก็คือปั้นในที่นี้กับอีกที่หนึ่งก็คือผู้ประสบเหตุเนี่ยท่าน
ครับ
ซื้อหุ่นนะแล้วก็มาถวายให้ตามคำแนะนำอาจารย์ส้วน
โอ้เยอะเลยนะนี่
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะหุ่นนะบางทีก็มีท่านก็ให้ไปทำถนน
อันนี้ป้ายชื่อนี่คือ
ใช่ป้ายชื่อใช่ไหมครับคืออะไร
อ๋อจริงๆคือเป็นนาง 12นะ
พอจะรู้ไหม นาง
อ๋อนาง
ใช่
12
12
ก็คือในการปั้นนี้ก็จะมีพวกในวรรณคดีฮะอย่างเรื่องราววรรณคดีในพื้นที่ท้องถิ่นฉะเชิงเทราก็คือนาง12พระรถเมลี
นาง 12
อ๋อ
ครับพระรถเมลีก็จะมีการทำพระรถเมลีนั้นก็เป็นฤาษีแปลงสารนะฮะฤาษีแปลงสารยักษ์สันธมารพวกนี้แล้วก็เป็นพวกกลุ่มนาง12นะครับอันนี้เป็น
อ๋อ
อืม
นาง12แล้วตรงหน้านาง12ก็เขาเคยมาทำพิธี สะเดาะเคราะห์หน้านาง 12ใช่ใช่แล้วก็
สะเดาะเคราะห์ อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหุ่นชุดหนึ่งที่คนนิยมมานะคือเจ้าพ่อโคตวยเจ้าแม่โหตี
อันนี้ไงที่
ใช่ครับแต่เดิมจะเป็นหุ่นที่เขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าเพราะว่าเป็นการโชว์เครื่องเพศนะ
อ๋อ
อ๋อครับ
ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความมงคลนะจริงๆความอุดมสมบูรณ์นะครับก็คือ ผู้ชายที่มีอวัยวะเพศที่ใหญ่แล้วก็แข็งเนี่ยคือความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ผู้หญิงแต่เดิมจะไม่ใช่อาคารนี้นะจะเป็นอาคารเล็กๆแล้วพอดีมีคนเข้ามาขอเรื่องขายพริกไทยแล้วพอดีเขาขายได้หลายเงินอยู่นะฮะเขาก็เลย
ครับ
ก็เลยมาสร้างนี่ให้
มาสร้างนี้ให้แต่จริงๆของเราคอนเซปต์ในนี้เราพยายามรักษาให้เป็นรูปแบบเก่าๆแบบตอนอาจารย์ส้วนยังอยู่นะฮะแต่ก็ศักดิ์สิทธิ์ก็มีก็ตอนนี้ก็เป็นที่ได้รับความนิยมหลายคนก็มาไหว้มาขอกันนะจริงๆอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะก็
อ๋อ
ครับ
แล้วแต่ว่าใครจะขออะไร
ข้างใน
ครับ
ได้ยังไง
กุมารแดงอ๋อ
แต่เดิมกุมารแดงจะยืนอยู่ตรงที่เราเดินเมื่อกี้เนี่ยครับ
อันนี้
อ๋อครับ
แล้วคราวนี้มีคนเขาก็มาขอแหละอันนี้ก็จะมีในภาพถ่ายของ
ใกล้นะ
อาจารย์ส้วนเหมือนกันแล้วคราวนี้พอมีคนเขามาได้ขอได้นู่นนี่นั่นแล้วเขาก็เลยมา ทำการ สร้างอาคารแก้บนให้จะมีจุดประทัดให้ก็มีถวายชุดให้ก็จะดูว่าคนที่เขามาเนี่ย
อืม ครับ
เขาสำลิดผลได้ขนาดไหนนะฮะ
อืม
ก็มาขอพรจากกุมารแดงกุมารแดงนี่ก็อาจารย์ส้วนปั้นเหมือน
กุมารแดง
ใช่ใช่อันนี้รุ่นจารย์ส้วนเลยครับใช่ครับจริงๆท่านจะให้ลูกศิษย์ท่านปั้นท่านไม่ได้ปั้นเองแต่ว่าท่านก็จะมีส่วนผสมของอัฐิของอะไรเนี่ยฮะตามส่วนผสมท่านนะฮะบางหุ่นก็จะมีการฝังไว้ข้างหลังหุ่นบางหุ่นก็จะผสมปูนไปเลย
กัน เหรออ๋อ
ไหนๆเรามาถึงตรงนี้แล้วครับนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้กับแฟนๆรายการซะหน่อย
เอาไปฝากแฟนรายการหน่อยครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสาธุกุมารแดงยังไงแล้วขอโชคขอลาภไปฝากแฟนรายการ
ไป ครับผม
ด้วยนะครับ ปังปังสามตัวตรงๆสาธุสาธุสาธุอ่ะใครก่อนฮะ
นาเลย
มาก่อนนะ สามเลยเนาะ
สามเลย
ผู้ประการแบบ มี
ห้า
5มี3มี8 5 3 8ก็สวยเนาะ
538 อ๋อทำไปเล่นไป
มาถึงข่าวคุณหลานละอ่ะ
มาถึงตาผม สามตัวเหมือนกันเลยทีเดียว
เป็นไงเป็นไง
อุ้ย นี่ครับผม376ได้เลขเดียวกับนาด้วยเลข3
3 7 6 3เหรอ
อื
3 7 6
ม 376ครับ
งั้นเดี๋ยวให้พี่บอลพาไปดูจุดอื่นอีกหน่อย
ได้ครับไป
ขี้มดแดงกัดกูรู้ทีแรกกูนึกว่ายุง
โอ้หมดเพียบเลย
โอ้พี่บอล
โอ้
ถามหน่อยอันนี้มันประหลัดขีกนี่
สุด
ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ้าวทำไมมีหางด้วยล่ะนี่มันยังไงยังไง
<laughs> ปลัดขิกนี้เป็นรักพิเศษนะเขาเรียกเพชรพยาธรนะฮะ
ครับผม
อ๋อ
จะเกี่ยวกับพวกเมตตา ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นปลัดขิกเพชรพยาธรแล้วก็จะมีการจารึกอักษรขอมด้วยครับแล้วจะเป็นหัวใจพระธรณีถ้าเกิด
ครับ
แกะผ้าสามสีออกอาจจะเห็นที่เขียนเมกะมะอุ
อันนี้ถ้าเกิดว่า
หัวใจพระธรณีครับ
มาขอพรเรื่อง
ก็ขอได้พวกค้าขายครับใช่ครับ
ค้าขาย
ครับ
แคล้วคลาดค้าขายอย่างเงี้ยครับ เป็นเพชรพยาธร
อ๋อ อันนี้นะครับท่านผู้ชม
มีหางมีขา
ถ้าจะมานะฮะมาขอพรทางด้านค้าขาย
จะมีคำสวดอยู่ด้านหน้าจะมีคำสวดอยู่เหมือนกันก็มาขอพรได้ มาไหว้ได้ครับใช่
นี่ตรงนี้
ระวังนะครับคุณ ครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของโป๊ยเซียนนะครับครับ
อันนี้เป็นของปอยเซียน
เป็นของโป๊ยเซียน
เซียนทั้งหลาย
ใช่ครับเป็น
อืม
เทพทั้งหลาย
ของโป๊ยเซียนใช่ใช่แล้วก็จะมีฤาษี อันนี้ก็จะมีคนนิยมมาไหว้ท่านเหมือนกันแต่จะเป็นฤาษีอยู่ในจอมปลวก
อันนี้เป็น ครับ อ๋
จริงๆ
นี่เลยครับ
อ
ใช่
จอมปลวก
จอมปลวกเนี่ยจะขึ้นทับฤาษีเลย
ทับฤาษีหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
คือถ้าไม่มีจอมปลวกก็จะเจอฤาษี
ไอ้ผ้าสามสีนี่ตั้งแต่รุ่นอาจารย์ส้วนเลยนะ
โอ
ตั้งแต่เขาไหว้กันแต่สมัย30
้
ปีที่แล้วอะ
อ๋อ
ครับครับเนี่ยถ้าชะโงกจะเห็น
เก่ามาก
จะมีฤาษีคุมอยู่ตอนนี้เขาก็คุมไปหมดแล้วมองไม่เห็นแล้ว
นี่ ด้านหลังด้านหลัง
จริงๆข้างหลังจะมีฤาษีอยู่เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นจอมปลวกที่ฤาษีเนี่ยคนจะไหว้กันเยอะมีอันนี้อันหนึ่ง
อ๋อ อื
ครับ นะฮะ
โอ้นี่ครับนะฝั่งนี้
แล้วก็อันนี้เดิมเขาทำเป็นพระนอนพอดีอาจารย์ส้วนท่านทำไม่เสร็จแล้วก็ท่านก็ทำเป็น walkway เดินรอบเดินชมเหมือนกันแล้วข้างในก็จะมีห้องกรุถ้าเกิดชั้นงกจะเห็นกรุพระจะอยู่ข้างใน
อ๋อ ครับผม
จะอยู่ในพระนอนอีกที ครับ
อืม
แต่ตรงเนี้ยลานตรงเนี้ยหลายคนเวลาเข้ามาขอนั่งสมาธิมา ทำวิปัสสนาอะไรเขาจะมานิยมขอทำที่ลานตรงเนี้ยครับมันจะสงบดี ครับ
อืม นะสงบนะเอาจริงเดินเข้ามาก็ลึกอยู่
เงียบ เสียงได้ยินเสียงแต่ลมพัด
ใช่ มีแต่เสียงธรรมชาติ
เย็นสบาย
เสียงต้นไม้เสียงลม
อันเนี้ยเนี่ยลุงแซมที่เขาบอกนะครับ
อืม
นี่ไง
เป็นหุ่นลุงแซม
ลุงแซม
ครับ
นี่มีป้ายบอกเลย
อำนาจวาสนาบารมี
บารมี พูดอะไรมีแต่คนเชื่อถือ
เมื่อก่อนก็จะถวายบุหรี่เหมือนกันแต่บุหรี่นั่นก็จะเสียบไว้ที่มือลุงแซม
เสียบไว้ที่มือแทน
ใช่ เนี่ยหุ่นเนี่ยเขาจะมันจะมีช่องอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาไอ้กระดูกคนยัดเข้าไป
ครับผม อ๋อ
ที่เขาเผาเสร็จอ่ะเป็นอัฐิเป็นเถ้าเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ยัดไปแล้วก็จะปิด
อ๋อเขาจะมีช่องอยู่เฮ้ยแล้วกระดูกนี่เขายอมให้มาใส่นะหรือว่า
ก็ยัดเข้าไป ก็ ไอ้ตามเชิงตะกอนแหละฮะเป็นพวกอย่างนั้นแหละฮะมันไม่ใช่กระดูกที่คนเขาเป็นมันไม่ใช่อัฐิหลักๆอ่ะ
อ๋อ ที่แบบว่าเผา
อ๋อ
ครับ
แล้วรวมกันแบบเยอะๆ
ครับประมาณนั้นฮะใช่
อันนี้คือท้าวเวส
ใช่แต่จริงๆเขาปั้นเป็น ทศกัณฐ์นั่นแหละแล้วก็เลยมาใช้เป็นแบบเป็นท้าวเวส แต่เดี๋ยวดูวิธีการปั้นท้าวเวสจริงๆต้องดูข้างในนั้นเลยครับเคยมีสมัยที่ผมมาเก็บข้อมูลแรกๆเคยมีคนบอกว่าแถวๆเนี้ยคือตรงเนี้ยเป็นทางเข้าเก่าเขาเคยเอาฝังศพคนเนี่ยอยู่ประมาณเวิ้งๆเนี่ย
อ๋อ โอ้โห
แต่ไม่รู้ตรงไหน ดินตอนหลังดินเขาถมมาเยอะไง
นี่ท้าวเวส
เนี่ยถ้าท้าวเวสแท้ๆต้องทำแบบนี้
นี่
ก็คือจะเป็น
ท้าวเวสสุวรรณ
มงกุฎยอดน้ำเต้าฮะ มงกุฎยอดน้ำเต้าแล้วเขาจะมีเครื่องประดับประดาเป็นอัญมณีเมื่อก่อนจะมีพวกอัญมณีประดับแต่มันก็จะหลุดมันจะหลุดหมดแล้วก็ดูลูกตาเห็นไหมอันนั้นก็จะใช้หินไอ้เพชรตาแมวอ่ะหินเพชรตาแมวหินเพชรตาแมวตะเก็บ
อ๋อเป็นตาแมว
เนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะของท้าวเวสจริงๆเขาเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าอ่ะเดิมทางเข้าคือฝั่งนี้
อ๋อ
เคยถามผู้รู้เหมือนกันว่าคนที่เขา ศึกษาพวกคาถาอาคมอะไรเงี้ยเขาจะต้องทำท้าวเวสเอาไว้กันของไม่ดีเข้าตัวเราจะสังเกตแต่เดิมอะท้าวเวส เราไหว้เพื่อการกันภูตผีเพราะท่านเป็นเจ้าแห่งผีแต่ในอีกนัยยะหนึ่งท่านก็เป็น
อ่าใช่
เจ้าแห่งสมขุมทรัพย์เหมือนกัน
นี่ครับท่านผู้ชม
อย่างว่าไงเราก็จะดูเนี่ยเห็นไหม
ถ้าจะเข้ามาขอพรท้าวเวสก็ที่นี่เลยนะครับนิดเดียว
ก่อนโทษทีนะโทษทีโทษทีโทษที
กิ่งเล็กเนี่ยไม่ให้บังอ่ะ
โทษทีโทษทีโทษทีนะอ่ะพี่ถ่ายก่อนอ่ะไป
อ่า
ถ่ายเถอะ
เนี่ย มันจะได้ไม่ไปเฝือเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วย
ช่วยกาม <laughs> นี่มากราบไหว้ขอพร
<laughs> ใช่
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ท้าวเวสสุวรรณโอ้ยวัดไหนดังวัดไหนดีที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ นี่เดี๋ยว
ดู unseen unseen
นะครับไป
พี่บอลจะพาไปดู unseen
จริงๆอันนี้เป็นทางเดิม
โอ้
อ๋อแต่ระวังหน่อยมันจะ
โอ้โหหนามเนี่ย
ระวังหนามนะ
นิดเดียวนิดเดียวแต่เดินไม่ได้
นะ
แต่เดินได้
เดินไม่ได้เดินไม่ได้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะรกๆอย่างเงี้ยแหละ
นี่ไง
โอ้
unseen
unseen จริง
นี่
<laughs> เชื่อแล้ว unseen
ที่เจอรอยอย่างเงี้ยจะมีอยู่สองที่อันหนึ่งอยู่ที่แปลงนอกเป็นม้าแต่อันนี้เป็นกวาง
อันนี้เป็นกวาง
ใช่
อันนี้นะครับท่านผู้ชม
เห็นไหม
ครับผม
อันนี้จะมีรอยรูใช่ไหมรอยรู
พี่เห็นข้างในใช่ไหม
อ่า
ก็จะเอากระดูกเข้าไปฝั่งในนี้
น่าจะเป็นหัวเลยฮะเป็นกะโหลกเลย
แต่เนี่ยเป็นกะโหลกจริง
ใช่
อันนี้กระโหลกจริง
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเหมือนว่าคนเขาสมัยล้างเขาก็หักเอาเขากวางไป
ใช่
เอาเขาอ๋อ
อืมเอาข้อกวางออกไป
เอาเขาออก
พี่เห็นว่าจะเป็นกะโหลกอยู่เห็นปะ
อ่าฮะใช่
แต่ฝั่งนี้ก็มีเห็นปะ
อ๋อนี่ของจริงนะครับเนี่ย
ที่เห็นชัด
ใช่กะโหลกจริงแล้วก็มาปั้น
วันนี้พี่บอลพาวนรอบ สำนักสงฆ์เลยนะนี่
ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วก็มาถึงจุดนี้เลย
ก็เลย
กราบพระ
ทางเข้า
ๆก็เป็น
ทางเข้าเลยเนี่ยทางเข้ามีรูปอาจารย์ส้วนด้วย
หนึ่งรอบ นี่
อันนี้คือรูปอาจารย์ส้วนนะครับ
ใช่ครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บอลมากเดี๋ยวให้พี่บอลเนี่ย ฝากท่านผู้ชมหน่อยว่าจะมาเวลาอย่างไงปิดเปิดปิดเวลาไหนที่จะเข้ามาชมของอุทยานนี้ได้ครับ
อุทยานหุ่นปั้นเราก็จะเปิดทุกวันนะฮะเปิดเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ
7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
สถานที่ตั้งก็จะอยู่ที่อำเภอพนมสารคามตำบลท่าถ่านนะฮะมาไม่ยากครับถามคนแถวนี้ก็จะมาถูกครับ
อืม
โอเคสำหรับวันนี้ต้อง ขอบพระคุณพี่บอลมาก
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ